ผู้หนีภัยสงครามเที่ยวนี้มันได้กลายเป็นเผือกร้อนในมือของประเทศไทยนะ
พรมแดนติดกันไงปฏิเสธได้อย่างไร
ประเทศไทยจะจัดการอย่างไร
ค่ะ
รับ ไทยก็มีปัญหาเยอะอยู่แล้ว
ไม่รับก็ยิ่งมีปัญหา
ไม่รับ โลกทั้งใบก็ด่า
ประนามแน่นอน
ไม่รับโลกทั้งใบก็ด่า
ค่ะ
รับประเทศไทยก็หลังแอ่นก็หลังแอ่นจริงๆและไม่ใช่แอ่นธรรมดาธรรมดารู้ใช่ไหมครับว่าทางฝั่งเมียนมาเนี่ยโรคโควิดมันระบาด
ค่ะ ใช่ค่ะรับเข้ามาก็คือมีความสุ่มเสี่ยงอ่ะ
เมียนมาที่หนีเข้าเมืองนะในช่วงก่อนหน้านี้นะ10 คนเจออย่างน้อย
โอ้
2-3 คน
ก็มากับโควิดอ่ะ
และถ้าหนีภัยสงครามทะลักกันเข้ามาเยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเอาอยู่ไหมเนี่ย
ค่ะ นี่แหละคือข้อกังวล
นี่คือเผือกร้อนสำหรับประเทศไทยจริงๆจะจัดการอย่างไรล่ะ
ค่ะ
และ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งก่นด่ารัฐบาลอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่เยอะนักเลยใจเย็นๆค่อยๆสังเคราะห์ปัญหาโดยเฉพาะบรรดานักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายผมตั้งคำถามสั้นๆนะ ถ้า สถานการณ์ในเมียนมายืดเยื้อ
อืม
ถ้าประชาชนยังโค่นเผด็จการทหารเมียนมาไม่ได้
ค่ะ
ถ้า ทหารพม่าทหารเมียนมายังมีอำนาจอยู่ ถ้า ประเทศไทยวางท่าทีที่ไม่ถูกต้อง เล่นผิดจังหวะ เหมือนดนตรีค่อมคีย์จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถ้าทหารเมียนมาตอบโต้ด้วยการสั่งปิดบ่อก๊าซ
โอ้ ฝั่งพม่า
ประเทศไทยพึ่งก๊าซจากประเทศพม่า
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยไปลงทุนขอรับสัมปทานสำรวจและผลิตแก๊สในทะเลพม่าและต่อท่อสูบส่ง
เข้ามาบ้านเรา
มาใช้ในประเทศไทยมาหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจประเทศไทย ถ้าทหารเมียนมามันสั่งปิดบ่อมันสั่งปิดท่อแก๊ส
วิกฤตพลังงานเกิดขึ้น
ประเทศไทยจะทำอย่างไร
วิกฤตพลังงาน
ดังนั้นนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายใจเย็นๆค่อยๆสังเคราะห์ปัญหา ใจเย็นๆผลจากความรุนแรงทางฝั่งเมียนมาเราก็เริ่มเห็นแล้วเริ่มมีผู้บาดเจ็บนะเดี๋ยวถ้ามีภาพประกอบก็เอาขึ้นมาได้เลยนะ
ค่ะ ทยอยขึ้นมาได้เลยนะคะจะได้เห็นนะคะผู้บาดเจ็บผู้ลี้ภัยเข้ามานะคะ
ก็เอาขึ้นมาได้เลยนะ เราในช่วง 2-3 วันก่อน 3-4 วันก่อนก็
ค่ะ
สักเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเริ่มได้เห็น มีการหามผู้บาดเจ็บจากภัยสงครามทางฝั่งเมียนมาข้ามสารวิน มารักษาตัวในเขตประเทศไทยเห็นไหมฮะ
ค่ะ บ้านเราเนี่ยแหละ
ภาพบนจอ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันประเทศไทยก็ใจดีนะก็เป็นม้าอารี
ใช่พอมีผู้เจ็บผู้บาดเจ็บ
ถ้ามีการประสานกันเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
เราก็จัดรถพยาบาลฉุกเฉินไปรอรับที่ชายแดน
Ambulance
อย่างที่เห็นในภาพ
ก็คือช่วยดูแลให้สำหรับคนเจ็บ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับเราเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะรถ Ambulance ค่ะเป็นรถฉุกเฉิน
เราเห็นใช่ไหมฮะเปลี่ยนภาพไปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ
นี่ค่ะหามคนเจ็บมาเลยนะคะข้ามน้ำกันมาเลยนะคะ
เห็นไหมฮะ ข้ามสารวินไง
ใช่ค่ะ
เอาคนเจ็บใส่เรือข้ามสารวินมาขึ้นทางฝั่งไทย เห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนภาพไปเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
อาการน่าจะหนักอยู่นะคะ
อันนี้ก็เอาคนเจ็บใส่แคร่แล้วก็หามขึ้นมาจากสารวินขึ้นมาบนฝั่ง
ค่ะ
ก็ขอรักษาแผลรักษาตัวในฝั่งประเทศไทย
ใช่ขอหมอฝั่งไทยช่วยดูแลหน่อย
และภาพดังต่อไปนี้
โอ้
และภาพดังต่อไปนี้เห็นไหมฮะและภาพดังต่อไปนี้เห็นไหมฮะ
ชัดมาก
นี่คือภาพผู้ลี้ภัยสงครามเริ่มข้ามสารวินเข้ามาทางฝั่งประเทศไทยเยอะเห็นไหมฮะ
จำนวนมาก ค่ะเป็นหลักพันนะคะ
เยอะ
เขาบอกประมาณ 2,000 กว่าคน
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ ก็มันเกิดสถานการณ์แบบนั้นไง
และผมก็เชื่อว่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทหารเมียนมาเริ่มเอาเครื่องบิน บินถล่มฐานที่มั่น ของกองกำลัง กะเหรี่ยง
ค่ะ KNU
KNU กำลังถล่มกะเหรี่ยง KNU
ใช่เพราะนั้นชาวบ้านก็ต้องเตลิดหนีอ่ะ
แต่แน่นอนที่สุด หญ้าแพรกก็แหลกลาดนะฮะ
ค่ะชาวบ้านอะไรต่างๆเขาสิ่งเดียวที่ทำได้คืออพยพหนีไงหนีตายพูดตรงๆไม่รู้จะโดนถล่มจากเครื่องบินตอนไหนอย่างไรสิ่งที่ทำได้คือหนี
เห็นไหมฮะ